แต่งธีมกสิกรให้น่ารักแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ทำยังไงบอกเลยว่าฟรีด้วยนะ ไปดูกัน เริ่มต้นจากที่ให้ทุกคนเข้าไปที่แอป K PLUS นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้มองไปที่ข้างล่างแถบที่ 2 นะคะ ที่เขียนว่า K Market นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนมองหาคำว่า K Theme Shop นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากที่เข้ามาใน K PLUS Theme Shop แล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าเขาแยกเป็นประเภทประเภทไว้เนาะ มันก็จะมีทั้งลายดูดวง Hello Kitty ชินจัง One Piece นะคะ แล้วก็ Creator ต่างๆนะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูแต่ละอันก่อนได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Hello Kitty เนี่ยก็มีถึง 4 ลายด้วยกันนะคะ ชินจัง Official เนี่ยก็มี 4 ลายด้วยกันเลยนะคะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แนะนำนะคะ ให้ดูหน้าโอนเงินว่าชอบรูปพื้นหลังไหม แล้วก็หน้าสลิปนะคะ เขาก็จะ special หน่อยนะคะ จะได้สลิปที่ไม่เหมือนใครด้วยถ้าเราเลือกธีมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ดูไปทุกอันเลยเนาะว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนนะคะรีมเนี่ยเลือกได้แล้วนะคะ อย่างของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะแพงกว่าธีมลายปกตินะคะ เขาก็จะราคาประมาณ 50 กว่าบาทนะคะ ไหนบอกว่าฟรีไง ก็ฟรีสำหรับคนที่มี K Point ซึ่ง K Point เนี่ยมันจะกดง่ายๆ ต้องไปกดเปิดก่อนมันถึงจะสะสมให้เหมือนเราแบบสะสมสมาชิกอย่างนี้นะคะ จะมีการใช้จ่ายเนี่ยเขาก็จะเก็บคะแนนไว้ให้นะคะ ใครยังไม่มี K Point เนี่ยแล้วมีงบในการซื้อธีมเหมือนเราซื้อธีมลายก็สามารถใช้เงินในบัญชีเราใช้จ่ายได้นะคะ ส่วนใครที่มี K Point แล้วนะคะ เราก็มาใช้สิทธิ์ของเรากันค่ะ แต่ถ้าใครรวย K Point นะคะ ก็สามารถส่งให้เพื่อนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เพียงแค่เข้าไปธีมที่จะส่งนะคะ แล้วก็กดส่งของขวัญ จากนั้นนะคะ ก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ K PLUS นั่นเองค่ะ ก็จะสามารถส่งของขวัญให้ได้ด้วยนะคะ ดีมเลือกธีมมาแล้วนะคะ ดีมจะชอบธีมน้องหมีอันนี้นะคะ ทั้งหน้าโอนเงิน แล้วก็หน้าสลิปเนี่ยถูกใจมันใช่เลยสีมันสดใสนะคะ กดยังไงไปดูกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดคำว่าเพิ่มลงในตะกร้าถ้าอยากซื้อหลายลาย แต่ถ้าอยากซื้ออันเดียวก็กดซื้อสินค้าได้เลยค่ะ หลังจากกดซื้อสินค้าแล้วนะคะ เขาจะมีให้เลือกว่าบัญชีกสิกร หรือว่าคะแนนสะสมนะคะ ถ้าใครเนี่ยไม่มีคะแนนก็ต้องเลือกบัญชีก็จ่ายเงินไปนะคะ เริ่มต้นที่ 38 บาทค่ะ ส่วนใครที่มี K-Point นะคะ อย่าลืมกดว่าคะแนนสะสมนะคะ แล้วก็กดคำว่าเลือกบัตรค่ะ เขาก็จะมีขึ้นให้เลือกแต้ม K-Point นั่นเองนะคะ จากนั้นกดคำว่าตกลงได้เลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าชำระสินค้าค่ะ จากนั้นก็ยืนยันตามขั้นตอนได้เลยนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็กดใช้งานได้เลยค่ะสำหรับใครที่ตั้งธีมพื้นหลังไว้ก่อนหน้านะคะ ให้กดไปที่ภาพพื้นหลัง แล้วก็กด delete ภาพพื้นหลังก่อนนะคะ เขาจะได้ใช้ภาพพื้นหลังตามธีมนั่นเองค่ะ ส่วนใครกดออกมาแล้วนะคะ ให้กดย้อนกลับไปที่ตั้งค่า แล้วก็กดธีม แล้วก็ไปกดลบภาพพื้นหลังได้นะคะเผื่อใครพลาดออกมานะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยทุกคนก็จะได้ธีมน่ารักน่ารักฟรีๆไปใช้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้ดีมทำคลิปอะไรหรือว่ารีวิวอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย